ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ พบกับเอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้นะครับเตะกันนะครับในเวลานะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ เกมล่าสุดนะครับของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้แมนซิตี้นะครับไปแค่0 ประตู 1-0นะครับขออภัยนะครับ เพราะซิตี้นะครับเล่นไม่เต็มที่นะครับยิงได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ มองดูที่ขุมกำลังนะครับ ก็ยังมีเจ็บและติดโควิดนะครับ อีกเพียบนะครับ เกมนี้นะครับเรทเสมออีกนะครับ ไม่ได้เปรียบนะครับ หรือเป็นต่ออะไรนะครับ เลยนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับ ก็ยังเป็นรองนะครับ ฟอร์มแพ้รวดนะครับ3เกมนะครับ ยังไม่ได้ เลยทั้ง3เกมนะครับ เกมเหย้านะครับ ยังหวังยากนะครับแพ้มากกว่าชนะและมีแพ้นอริชซิตี้นะครับ ทีมบวยนะครับของ ทีมบวยนะครับ อีกต่างหากนะครับ ฝั่งของสิงห์ผงาดครับเอสตันวิลล่านะครับ ทรงดีต่อเนื่องนะครับช่วงชั่วโมงนี้นะครับ เอาสถิติมาวัดนะครับไม่ได้นะครับ ระบบคุมทรัพย์นะครับของ สตีเวนนะครับเจอราร์ดนะครับ ถ้าไม่เจอระดับหัวตารางนะครับ มีลุ้นแต้มตลอดนะครับขุมกำลังนะครับ มีบาดเจ็บ2นะครับ ติดโทษแบน1ครับ แต่ก็คงจะ เอาตัวรอดได้นะครับ ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะอะไรมากนะครับ ที่ผ่านมา5เกมนะครับ ชนะ2แพ้3นะครับ มีชนะทั้งเหย้าและเยือนนะครับ เยือนก็มีชนะจาก5นะครับ เทียบแล้วนะครับเรทเสมอนะครับขุมกำลัง วิลล่านะครับพร้อมกว่านะครับ น่าจะมีลุ้นเบียดเก็บ3แต้มได้นะครับ ความมั่นใจนะครับ เซียนเหลานะครับ ก็ให้7เต็ม10อีกเช่นเคยนะครับ เซียนเหลาก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เอสตันวิลล่านะครับ มาแน่นอนนะครับคืนนี้นะครับเซียนเหลาฟันธงเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ